สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทย ออกอากาศสดภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับ
ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทยครับ
โดยวันนี้อยู่กับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
และผมเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการ
สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับ อิสราเอลสั่งขยายพื้นที่อพยพในกาซาหลังถล่มค่ายผู้ลี้ภัยสังหารกว่า แปดสิบ ศพ
รัสเซียอ้างสามารถสกัดการรุกคืบของยูเครนได้สำเร็จ
ทนายผู้ต้องสงสัยโจมตีคอนเสิร์ต เทย์เลอร์ สวิฟต์ ในออสเตรียอ้างผู้ต้องหาแค่คิดเฉยๆ
ไปดูการปิดฉากโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ที่สหรัฐผงาดเจ้าเหรียญรวมคว้าเหรียญทองเท่ากับจีนครับ
และเสริมข่าวในวันนี้ครับ
พริษฐ์ วัชรสินธุ สสพรรคประชาชนเปิดเผยกับ วี โอ เอ ไทยว่ายอดสมาชิกและยอดบริจาคเงินเหนือความคาดหมายครับ
ในส่วนของรายงานเทคโนโลยีนะครับ ใครจะรอดในยุคที่ เอ ไอ เขย่าตลาดแรงงาน ติดตามประเด็นนี้และเรื่องอื่นที่น่าสนใจได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทย กรุงวอชิงตันครับ ประเด็นแรกก็ต้องไปติดตามสถานการณ์ที่ตะวันออกกลางนะครับ
ครับกองทัพอิสราเอลสั่งให้มีการอพยพเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ตอนใต้ของฉนวนกาซาหลังการโจมตีทางอากาศใส่ค่ายอพยพผู้พลัดถิ่นนั้นส่งผลให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตหลายสิบคนอ้างอิงจากข้อมูลของเจ้าที่สาธารณสุขท้องถิ่นครับโดยการสั่งอพยพในช่วงวันอาทิตย์นี้เป็นการขยายแผนงานก่อนหน้าที่อิสราเอลประกาศให้ผู้คนในบริเวณดังกล่าวอพยพออกไปก่อนจะพุ่งเป้าโจมตีศูนย์บัญชาการแห่งหนึ่งของกลุ่มฮามาสและเมื่อวันเสาร์อิสราเอลโจมตีมัสยิดที่ตั้งอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในกาซาซิตี้ซึ่งมีผู้คนหลายพันคนหลบภัยอยู่โดยกระทรวงสาธารณสุขกาซาระบุว่ามีผู้เสียชีวิตราว แปดสิบ คนและได้รับบาดเจ็บประมาณ ห้าสิบ คนในการโจมตีครั้งนี้ขณะที่อิสราเอลออกมาโต้รายงานตัวเลขดังกล่าวและระบุว่ากองทัพสังหารนักรบกลุ่มฮามาสและอิสลามิกจิฮัดได้ สิบเก้า คนด้านสำนักงานสิทธิมนุษยชนสหประชาชาติเปิดเผยว่าอิสราเอลทำการโจมตีอย่างเป็นระบบเข้าใส่โรงเรียนซึ่งถูกเปลี่ยนให้เป็นค่ายหลบภัยตั้งแต่สงครามครั้งนี้เริ่มขึ้นและถูกโจมตีเข้าใส่อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด ครั้งตั้งแต่เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนแล้วแต่ผู้นำยุโรปได้ออกมาประณามปฏิบัติการครั้งนี้ของอิสราเอลขณะที่สหรัฐแสดงความกังวลเกี่ยวกับตัวเลขพลเรือนที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
นับตั้งแต่สงครามครั้งนี้ปะทุขึ้นหลังกองทัพเทลอาวีฟส่งกองทัพโต้กลับกลุ่มฮามาสที่โจมตีเข้าใส่ภาคใต้ของอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมของปีที่แล้ว ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งพันสองร้อย คน และมีคนถูกจับเป็นตัวประกันกว่า สองร้อยห้าสิบ คน ประชากรส่วนใหญ่ของปาเลสไตน์ที่มีอยู่ราว สองจุดสาม ล้านคนต้องกลายมาเป็นผู้พลัดถิ่นและหลายคนก็ต้องอพยพหนีตายมาหลายครั้งแล้วครับ กระทรวงสาธารณสุขกาซาที่บริหารงานโดยฮามาสระบุว่าที่ผ่านมาสงครามครั้งนี้ได้ฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ไปแล้วเกือบ สี่หมื่น คน โดยไม่ได้แยกว่าเป็นนักรบฮามาสกี่คนและเป็นพลเรือนกี่คนนะครับ ในส่วนของคำสั่งอพยพล่าสุดนี้ก็มีผลในพื้นที่ของเมืองคานยูนิส ซึ่งรวมถึงจุดที่อิสราเอลเคยประกาศให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยเพื่อมนุษยธรรม แต่ว่าอิสราเอลก็มาอ้างว่าเป็นจุดที่มีการยิงจรวดเข้าใส่ตน อิสราเอลยังกล่าวหากลุ่มฮามาสและนักรบกลุ่มติดอาวุธอื่นๆว่าหลบซ่อนตัวในหมู่พลเรือนและทำการโจมตีจากพื้นที่ที่อยู่อาศัยของพลเรือนด้วย ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาสหรัฐ อียิปต์และกาตาร์พยายามทำหน้าที่ตัวกลางช่วยเจรจาให้เกิดการหยุดยิงและการปล่อยตัวประกันที่ยังอยู่ในมือฮามาสราว หนึ่งร้อยสิบ คนให้เป็นอิสระ ไม่ว่าอิสราเอลจะเชื่อว่าราวหนึ่งในสามของตัวประกันกลุ่มนี้เสียชีวิตแล้วก็ตามครับ สงครามอิสราเอลฮามาสยังส่งสัญญาณพร้อมยกระดับกลายเป็นสงครามของภูมิภาคตะวันออกกลาง หลังอิสราเอลทำการต่อสู้กับอิหร่านและกลุ่มนักรบติดอาวุธที่เป็นพันธมิตรควบคู่มาโดยตลอดด้วยครับ
ครับข่าวต่อไปไปดูการสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนกันครับคุณนพรัตน์
ครับ
รัสเซียกล่าวในวันอาทิตย์ว่ากองทัพนั้นสามารถยับยั้งการรุกคืบของยูเครนเข้ามาในแคว้นเคิร์สได้ในหลายจุดให้อยู่ไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรจากชายแดนรัสเซียยูเครนครับ เมื่อช่วงค่ำของวันเสาร์ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนออกมายอมรับอย่างอ้อมๆเป็นครั้งแรกว่ากองทัพกรุงเคียฟได้ขยายการต่อสู้เข้าไปในอาณาเขตของรัสเซียในช่วง หก วันที่ผ่านมาโดยระบุในการแถลงข่าวรายวันทางโทรทัศน์ว่าปฏิบัติการของกองทัพยูเครนได้ผลักดันสงครามเข้าไปในอาณาเขตของผู้รุกรานแล้วและยังได้กล่าวขอบคุณเหล่าทหารที่มีส่วนร่วมในปฏิบัติการโจมตีรัสเซียพร้อมกล่าวว่ายูเครนกำลังพิสูจน์ว่ามีความสามารถที่จะนำมาซึ่งความเป็นธรรมและรับประกันว่าจะสร้างแรงกดดันต่อผู้รุกรานซึ่งเป็นแรงกดดันที่ควรมีได้ อย่างไรก็ดีครับกระทรวงกลาโหมรัสเซียอ้างว่ากำลังทหารของตนได้ทำลายความพยายามของกลุ่มเคลื่อนไหวของศัตรูที่มาพร้อมพาหนะหุ้มเกราะในการฝ่าลึกเข้ามาในดินแดนของรัสเซีย ทั้งนี้การรุกเข้าไปในอาณาเขตของรัสเซียโดยยูเครนที่ดำเนินมาถึงวันที่ หก ในวันอาทิตย์เป็นสิ่งที่กองทัพยูเครนไม่เคยทำมาก่อนครับแต่ก็ไม่มีใครทราบถึงเป้าหมายที่แท้จริงของปฏิบัติการของรัฐบาลกรุงเคียฟโดยเจ้าหน้าที่กองทัพยึดมั่นในนโยบายการรักษาความลับอย่างแข็งขันขณะที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ไม่ได้กล่าวอะไรเพิ่มเติมในการแถลงข่าวประจำวันครับ
ครับและในวันเสาร์เช่นกันนะครับรัสเซียเปิดเผยว่าในช่วงต้นนั้นมีกองกำลังของกรุงเคียฟที่ประกอบด้วยทหาร หนึ่งพัน นายรถหุ้มเกราะ ยี่สิบ คันและรถถัง สิบ คันข้ามแดนรุกเข้ามาในดินแดนรัสเซียนะครับ ส่วนเบลารุสที่เป็นพันธมิตรใกล้ชิดของรัสเซียก็ได้สั่งเสริมกำลังทหารทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศตามแนวชายแดนติดกับยูเครนในวันเสาร์เพื่อเตรียมรับมือการรุกรานของยูเครนด้วยตามการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมเบลารุสครับขณะเดียวกันการต่อสู้ระหว่างสองฝ่ายในหลายจุดก็ยังดำเนินต่อไปนะครับในช่วงข้ามคืนวันเสาร์เข้าสู่เช้าวันอาทิตย์รัสเซียส่งโดรนและยิงขีปนาวุธจำนวนหนึ่งเข้าใส่กรุงเคียฟส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสองคนโดยหน่วยกู้ภัยฉุกเฉินของยูเครนรายงานว่าพบร่างชายวัยสามสิบห้าปีและลูกชายวัยสี่ขวบใต้ซากขีปนาวุธที่ตกใส่พื้นที่ที่อยู่อาศัยที่เขตชานเมืองกรุงเคียฟขณะที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสามคนจากการโจมตีนี้ เซอร์ฮีโพปโกหัวหน้าฝ่ายบริหารกิจการทางทหารของกรุงเคียฟกล่าวว่านี่เป็นการโจมตีรอบที่สองเข้าใส่พื้นที่มหานครเคียฟของเดือนนี้และบอกว่าขีปนาวุธแบบทิ้งตัวของรัสเซียไม่ได้พุ่งมาถึงกลางเมืองหลวงเพราะว่าตกในแถบชายเมืองเสียก่อน และระบบป้องกันการโจมตีของทางอากาศของทางยูเครนก็ได้ยิงขีปนาวุธลูกอื่นๆตกหมดด้วย ส่วนที่รัสเซียนะครับผู้ว่าการแคว้นเคิร์สกล่าวว่ามีประชาชนได้รับบาดเจ็บสิบห้าคนจากเศษซากขีปนาวุธของยูเครนที่ระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศรัสเซียยิงตกและหล่นเข้าใส่อาคารที่พักอาศัยแห่งหนึ่ง กระทรวงกลาโหมรัสเซียเปิดเผยด้วยว่าได้ยิงโดรนจำนวนสามสิบห้าลูกที่ยูเครนส่งเข้ามาในช่วงข้ามคืนก่อนหน้าตกที่เหนือน่านฟ้าแคว้นเคิร์สโวโรเนชเบลโกรอดบรีแยนส์และโอโยด้วยนะครับ มาต่อกันที่สถานการณ์ที่เอเชียกันบ้างครับประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาร์กอสจูเนียร์แห่งฟิลิปปินส์ ในวันอาทิตย์ออกมาประณามพฤติกรรมของกองทัพอากาศจีนเหนือผืนน้ำในบริเวณทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นจุดที่มีข้อพิพาทระหว่างสองประเทศอยู่ระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีเหตุผลผิดกฎหมายและบ้าบิ่นอ้างอิงตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ กรุงมะนิลาและกรุงปักกิ่งออกมากล่าวหากันและกันเมื่อวันเสาร์ว่าอีกฝ่ายทำการรบกวนปฏิบัติการทางทหารของตนที่รอบๆสันดอนสกาโบโรโชลซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกนับตั้งแต่ประธานาธิบดีมาร์กอสจูเนียร์เข้ารับตำแหน่งผู้นำรัฐบาลฟิลิปปินส์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในเหตุการณ์นี้ฟิลิปปินส์ร้องเรียนว่าเครื่องบินของกองทัพอากาศจีนมีพฤติกรรมที่เป็นอันตรายในบริเวณดังกล่าวต่างจากที่ผ่านมาซึ่งเป็นกรณีของเรือยามฝั่งและเรือของกองทัพเรือเท่านั้น เมื่อวันเสาร์กองทัพฟิลิปปินส์ประณามจีนที่ทำพฤติกรรมยั่วยุและเป็นอันตรายเมื่อเครื่องบินกองทัพจีนสองลำปล่อยพลุในเส้นทางการบินของเครื่องบินลำหนึ่งของฟิลิปปินส์ที่กำลังบินตระเวนรอบๆสันดอนสกาโบโรโชลตามปกติในวันพฤหัสบดี จากนั้นกองบัญชาการภาคใต้ของกองทัพจีนก็ออกมาโต้ว่าเป็นฟิลิปปินส์ต่างหากที่ทำการรบกวนการฝึกบินของตนและกล่าวหากรุงมะนิลาว่าทำการลุกล้ำโดยผิดกฎหมายเข้ามาในน่านฟ้าของจีนครับ ในวันอาทิตย์ประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์ก็เรียกร้องให้จีนดำเนินการต่างๆอย่างมีความรับผิดชอบทั้งในพื้นที่ทางทะเลและทางอากาศโดยระบุในแถลงการณ์ที่ฝ่ายสื่อสารของทำเนียบประธานาธิบดีโพสต์ทางแพลตฟอร์ม X ว่าเราแทบจะยังไม่ได้ทำให้เกิดความสงบในผืนน้ำเลยและนี่ก็กำลังกลายมาเป็นประเด็นน่าห่วงว่าอาจมีปัญหาความไม่มีเสถียรภาพในน่านฟ้าของเราแล้ว รอยเตอร์ติดต่อขอความเห็นจากสถานทูตจีนในกรุงมะนิลาครับแต่ไม่ได้รับการตอบกลับก่อนตีพิมพ์ข่าวนี้ ทั้งนี้สันดอนสกาโบรโชคือบริเวณพื้นที่ทางทะเลที่เป็นบริเวณพิพาทหนักที่สุดจุดหนึ่งของเอเชียและเป็นจุดที่ทำให้เกิดการโต้เถียงเรื่องอธิปไตยและสิทธิในการทำประมงด้วย เชสเตอร์ คาบาลซาประธานของ International Development and Security Cooperation ซึ่งเป็นหน่วยงานคลังสมองที่ตั้งอยู่ในกรุงมะนิลากล่าวว่าการกระทำของจีนนั้นเป็นการแสดงพลังอำนาจเพื่อตอบโต้การที่กรุงมะนิลาเข้าร่วมการซ้อมรบนานาชาติเพื่อส่งเสริมเสรีภาพในการเดินเรือและการบินครับทั้งนี้จีนกล่าวอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่เกือบทั้งหมดของทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญและมีการขนส่งสินค้ามูลค่ากว่า สาม ล้านล้านดอลลาร์ในแต่ละปีนะครับ จีนนั้นก็ปฏิเสธคำตัดสินของศาลอนุโยตุอนุญาโตตุลาการ ระหว่างประเทศณกรุงเฮกที่ระบุว่าการกล่าวอ้างสิทธิของกรุงปักกิ่งเหนือพื้นที่กว้างขวางในทะเลจีนใต้นั้นไม่มีความชอบธรรมตามกฎหมายสากลนะครับ ขยับมาที่บ้านเรากันบ้างครับการยุบพรรคก้าวไกลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนำมาซึ่งปฏิกิริยาหลากหลายภาคส่วนทั้งในและนอกประเทศนะครับและตามที่มีรายงานจาก
ครับ
วี โอ เอ ไทยมาโดยตลอดหนึ่งในความเคลื่อนไหวสำคัญคือ การก่อตั้งพรรคใหม่ในนามพรรคประชาชนนั้นจะมีกระแสตอบรับอย่างไรและจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้และคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายามีรายละเอียดเรื่องนี้มานำเสนอนะครับ
ครับเรื่องราวในประเด็นนี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณพริศ วัชรศิลป์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลซึ่งย้ายไปที่พรรคประชาชนแล้วนะครับถึงเรื่องของการสนับสนุนพรรคประชาชนที่เกิดขึ้นในวันที่สามหลังการประกาศการย้ายไปที่พรรคใหม่ซึ่งเขาบอกว่าแรงสนับสนุนที่ได้รับนั้นเกินความคาดหมายพร้อมทั้งบอกถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในระยะต่อไปด้วยครับ ข้อมูลจากเว็บไซต์ของพรรคประชาชนในวันที่ สิบสอง สิงหาคมตามเวลาในประเทศไทยระบุว่ามีผู้สมัครเป็นสมาชิกของพรรคแล้วมากกว่า สี่หมื่นหกพัน คนและมียอดบริจาคแล้วมากกว่า ยี่สิบสาม ล้านบาทซึ่งเป็นจำนวนเงินที่พรรคนั้นสามารถใช้เพื่อดำเนินงานได้กว่า สาม เดือนตามที่ทางพรรคระบุในเว็บไซต์นะครับคุณนพรัตน์
ครับ
โดยพริษฐ์นั้นเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลที่ย้ายมาที่พรรคประชาชนระบุว่าจำนวนผู้สมัครสมาชิกและเงินบริจาคสะท้อนทั้งความเห็นที่ว่าการยุบพรรคในลักษณะนี้ไม่ควรเกิดขึ้นไปจนถึงความต้องการที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงตามที่พรรคก้าวไกลนำเสนอและมีหลายคนที่มาสมัครสมาชิกนั้นบอกกับเขาว่า เป็นฐานการเมืองหน้าใหม่ที่ไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคการเมืองที่ใดมาก่อนครับ
มีหลายคนสะท้อนกลับมาว่าเขาไม่เคยสมัครสมาชิกพรรคการเมืองไหนมาก่อนเลยนะครับ แน่นอนอาจจะมีบางคนที่อาจจะเคยลงคะแนนเสียงให้กับพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดแต่ว่าถึงขั้นที่ว่ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเนี่ยหลายคนก็สารภาพว่าไม่เคยสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดๆมาก่อนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า จำนวนคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาหรือว่าให้การบริจาคเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าก็ก็คงมีหลากหลายที่มาก็อาจจะมีบางคนที่อาจจะสนับสนุนมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่มาถึงก้าวไกลมาถึงพรรคประชาชนแต่ก็อาจจะมีบางคนที่อาจจะ ตัดสินใจเข้ามาให้การสนับสนุนพรรคประชาชนโดยที่แม้กระทั่งปีที่แล้วเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ลงคะแนนเสียงกับพรรคก้าวไกลด้วยซ้ำ
ครับและเมื่อวันพุธที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าข้อเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองของพรรคก้าวไกลนั้นเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองจึงมีคำสั่งให้ยุบพรรคและตัดสิทธิ์การลงรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลาสิบปี คำวินิจฉัยดังกล่าวมีผลให้สถานภาพทางการเมืองของพรรคก้าวไกลสิ้นสุดลงส่วนกรรมการบริหารพรรคที่มีสถานภาพเป็นสสก็มีอันต้องสิ้นสุดสถานภาพในฐานะสมาชิกรัฐสภาด้วยโดยในวันที่ถูกยุบพรรคนั้นพรรคก้าวไกลมีจำนวนสมาชิกที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คน พริษฐ์ได้กล่าวกับ วี โอ เอ ไทยด้วยว่าภารกิจแรกของพรรคประชาชนในการประชุมรัฐสภาคือการสืบต่อบทบาทเดิมของพรรคก้าวไกลในฐานะแกนนำฝ่ายค้านภายใต้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าฝ่ายค้านเชิงรุกที่ไม่เพียงตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลแต่จะผลักดันวาระที่สำคัญของประเทศผ่านกลไกต่างๆเช่นการเสนอกฎหมายผ่านสภาผู้แทนราษฎรครับ
เรื่องของความแตกต่างระหว่างกับพรรคก้าวไกลกับพรรค ประชาชนเนี่ยอาจจะแตกต่างในเชิงของชื่ออาจจะแตกต่างในเชิงของนิติบุคคลในเชิงองค์กรแต่ในเชิงของอุดมการณ์แนวนโยบายแล้วก็การทำงานเนี่ย ก็ ถือว่าต่อเนื่อง มาจากพรรคก้าวไกลนะแม้เราอาจจะแน่นอนสูญเสียบุคลากร ทรงคุณค่าหลายคนนะครับที่ก็ถูกตัดสิทธิ์ไปด้วยในฐานะกรรมการบริหารของพรรคก้าวไกลครับ
จากเว็บไซต์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับการประชุมสภาครั้งถัดไปจะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ซึ่งมีกฎหมายจำนวนหนึ่งที่เป็นการเสนอจากสสของพรรคก้าวไกลเดิมเพื่อรอการพิจารณาครับยกตัวอย่างเช่นร่างกฎหมายลดเงื่อนไขการผลิตสุราเพื่อการค้าของผู้ผลิตรายย่อยกฎหมายจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมและร่างกฎหมายนิรโทษกรรมผู้มีความผิดจากเหตุขัดแย้งทางการเมืองที่เข้าชื่อเสนอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ หลังคำวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวในวันพฤหัสบดีที่แล้วว่าให้กำลังใจพรรคก้าวไกลในการทำงานต่อและเชื่อว่าการทำกิจกรรมหลังยุบพรรคไม่ใช่การปลุกระดมตามการรายงานของเว็บไซต์รัฐบาลไทยและในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมครับศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยกรณีสมาชิกวุฒิสภากล่าวหาว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาขาดคุณสมบัติการเป็นนายกสืบเนื่องจากการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานทนายความที่เคยต้องโทษจำคุกขึ้นมาเป็นสมาชิกในคณะรัฐมนตรี ต่อคำวินิจฉัยที่จะมีในวันพฤหัสบดีนี้นายกของไทยกล่าวว่าได้ส่งคำชี้แจงแถลงปิดคดีไปแล้วจึงไม่อยากพูดอะไรเพราะว่าเคารพศาลแต่ก็ยอมรับว่ามีความกังวลนั่นก็คือท่าทีเกี่ยวกับแรงสนับสนุนของพรรคประชาชนจากคุณพริษฐ์นะครับรวมถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในทางการเมืองในสัปดาห์นี้ครับคุณนพรัตน์
ครับขอบคุณมากครับคุณเยี่ยมยุทธทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานทั้งหมดของเรารวมทั้งรายงานพิเศษที่คุณเยี่ยมยุทธเพิ่งนำเสนอได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และอย่าลืม follow เราที่ Facebook Instagram และ X วี โอ เอ Thai รวมทั้ง subscribe YouTube วี โอ เอ Thai หรือกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify วี โอ เอ Thai นะครับ มาติดตามอีกประเด็นหนึ่งซึ่งมีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับทนายความของผู้ต้องสงสัยว่าพยายามโจมตีการแสดงคอนเสิร์ตของ Taylor Swift ที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียจนทำให้การแสดงดังกล่าวถูกยกเลิกไปออกมากล่าวในวันอาทิตย์ว่าลูกความของตนไม่ได้คิดจริงจังว่าจะทำการใดๆดังที่ถูกกล่าวหาครับและเป็นเพียงการคิดดูเฉยๆตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ ตารางการแสดงคอนเสิร์ตสามวันที่เมืองหลวงของออสเตรียต้องถูกยกเลิกไปหลังเจ้าหน้าที่พบผู้ต้องสงสัยวัย สิบเก้า ปีที่เตรียมดำเนินการโจมตีแบบฆ่าตัวตายตามแบบของกลุ่มรัฐอิสลามหรือ ไอซิส ที่สนามกีฬาซึ่งเป็นสถานที่จัดการแสดงและมีผู้คนนับหมื่นเตรียมตัวมาร่วมชมศิลปินคนโปรดของตนครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนออสเตรียเปิดเผยว่าผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นเยาวชนรายนี้เพิ่งทำการสมัครเป็นสมาชิกกลุ่ม ไอซิส เมื่อเร็วๆนี้เองและรับสารภาพว่าเตรียมวางแผนโจมตีจริงหลังตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านและยึดสารเคมีมีดและอุปกรณ์ต่างๆที่จะนำมาใช้ปฏิบัติการของตน แต่อีนาคริสตินซิกลิกส์ทนายความของผู้ต้องสงสัยรายนี้บอกกับรอยเตอร์ว่าลูกความของตนเพิ่งเข้าร่วมกับกลุ่ม ไอซิส เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองพร้อมบอกว่าลูกความของตนรู้สึกสนใจเกี่ยวกับกลุ่มนี้โดยพยายามชี้ว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้ไม่ได้ตั้งใจจะดำเนินการโจมตีการโจมตีรุนแรงในการแสดงคอนเสิร์ตจริงๆนะครับ ซิกลิสกล่าวด้วยว่า มันเป็นการลองคิดดูเล่นเฉยๆและว่าลูกความคนนี้บอกว่าระเบิดนั้นก็ไม่ได้มีคุณภาพสูงพอไม่ได้จะ work อะไรเลยพร้อมเปิดเผยว่าการเตรียมระเบิดที่เป็นหลักฐานในคดีนี้ก็เป็นผลงานของการหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้น นอกจากผู้ต้องสงสัยรายนี้แล้วตำรวจของออสเตรียยังควบคุมเยาวชนได้อีกสองคนนะครับโดยสติลิสกล่าวว่าหนึ่งในนั้นเป็นเพื่อนสนิทและเพื่อนบ้านวัยสิบเจ็ดปีของลูกความของตน ผู้สื่อข่าวได้สอบถามเพื่อนบ้านของผู้ต้องสงสัยวัยสิบเก้าปีรายนี้ที่เมืองเทอร์นิสของออสเตรียและหลายคนแสดงความตกใจพร้อมเปิดเผยว่าเยาวชนคนนี้เป็นคนเก็บตัวแต่ก็เป็นมิตรโดยมีเพื่อนบ้านบางคนบอกว่าจุดหนึ่งที่เป็นสัญญาณเตือนถึงความเป็นคนรุนแรงของผู้ต้องสงสัยคือการไว้เครายาวเมื่อไม่นานมานี้แต่เมื่อผู้สื่อข่าวลองสอบถามทนายความของผู้ต้องสงสัยคนนี้ดูก็ได้คำตอบเพียงว่าเขาต้องการดูเท่ขึ้นเท่านั้นนะครับ มาดูรายงานด้านเทคโนโลยีกันบ้างครับ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์กลายเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายคนวิตกกังวลว่าในอนาคตอาจจะต้องตกงานได้นะครับ เมื่อเทคโนโลยีนี้ทันสมัยขึ้นเรื่อยๆ และสามารถทำหน้าที่แทนตนได้ แต่ว่านักวิจัยบางคนก็เชื่อว่ามีงานบางประเภทที่ เอ ไอ ไม่สามารถทำแทนคนได้ครับ คุณคมสันศรีธนบุญชัยมีรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของ วี โอ เอ มานำเสนอครับ
เป็นเวลานานกว่าศตวรรษที่ระบบอัตโนมัติส่งผลกระทบต่อคนงานทั่วโลก ทั้งการช่วยสร้างงานและเข้ามาทดแทนแรงงานมนุษย์ ปัจจุบันเริ่มมีการคาดการณ์บทบาทของปัญญาประดิษฐ์ โดยเฉพาะ Generative เอ ไอ หรือ Gen เอ ไอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยี เอ ไอ ประเภทหนึ่ง ที่เชี่ยวชาญในการสังเคราะห์ข้อมูลใหม่ จากชุดข้อมูลเดิมที่มีอยู่แล้ว ว่าจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อการทำงานของเรา สันเจ ปัตไนกจากสถาบันบรูคลินส์ชี้ว่า Gen เอ ไอ จะเข้ามาสู่การทำงานที่ครั้งหนึ่งเคยต้องพึ่งพาเพียงแค่มนุษย์เท่านั้น เขาอธิบายว่าเบื้องต้นงานที่เสี่ยงมากที่สุดจะถูกทดแทนด้วย Gen เอ ไอ คืองานระดับเริ่มต้นทั้งหลาย ยกตัวอย่างเช่น นักวิจัยการตลาด ผู้ช่วยนักวิจัย นักวิเคราะห์ด้านการเงินเป็นต้น งานเหล่านี้เกิดจากการทำซ้ำและสามารถเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบบอัตโนมัติได้ไม่ยาก ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่าตลาดยังขาดบุคลากรที่มีคุณสมบัติเหมาะสม
We're also looking at rather job that
ซูซานบิลเลอร์จากองค์กรไม่แสวงผลกำไร International Federation of Robotics หรือว่า ไอ เอฟ อาร์ มองว่า เอ ไอ จะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ให้กับมนุษย์ เธอยกตัวอย่างงานช่างเชื่อมโลหะเป็นตำแหน่งงานที่หายไปจากตลาดเนื่องจากขาดการฝึกอบรม จึงมีการใช้ระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติเข้ามาแทนที่ อย่างไรก็ดีไม่ใช่ทุกตำแหน่งงานที่ เอ ไอ จะเข้ามาแทนที่ได้
There is still a strong demand and a persistent demand for communication.
อาบิเกล กิลเบิร์ต จากสถาบันวิจัยอิสระ Institute for the Future of Work กล่าวว่าในธุรกิจต่างๆ ทักษะด้านการสื่อสาร การคิดเชิงวิพากษ์ และความเป็นผู้นำ อย่างเป็นที่ต้องการอย่างมาก และมีความต้องการอย่างต่อเนื่อง สำหรับตลาดแรงงานความสามารถข้างต้นที่ถูกพัฒนามาจากทักษะเชิงศิลป์และมนุษยศาสตร์ อย่างเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก ในทัศนะของนักวิชาการมองว่า เอ ไอ ไม่ใช่แค่กระแสที่มาแล้วหายไป แต่จะเป็นเทคโนโลยีที่คงอยู่หนึ่งในวิธีเอาตัวรอดในยุค เอ ไอ เข้ามาทดแทนตำแหน่งงาน คือการปรับตัวให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในสายงานด้าน เอ ไอ
People who understand the machine.
ชอน ดาลีจากมหาวิทยาลัยในแองกาลารัฐนิวยอร์ก คาดว่าคนที่เข้าใจการทำงานของระบบจะได้เปรียบอย่างมาก จากความสามารถเดิมที่มีอยู่จะถูกขยายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เขาบอกว่าจากการใช้เทคโนโลยีสังเคราะห์ข้อมูล รูปภาพ วิดีโอ และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ บางคนจะกลายเป็นผู้สร้างผลงานที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครหนึ่งในสิ่งที่ตอกย้ำว่า เอ ไอ เข้ามามีบทบาทมากขึ้น คือการที่รัฐบาลสหรัฐเตรียมเปิดตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ โดยในปีหน้าทางทำเนียบขาวได้ประกาศเพิ่มการจ้างงานผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ จำนวนมากถึง ห้าร้อย ตำแหน่ง เพื่อรองรับการทำงานให้กับรัฐบาลกลางสหรัฐ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสันมาดูเรื่องของห้าอันดับหนังทำเงินสัปดาห์นี้เป็นไงบ้างครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับในสัปดาห์นี้เจ้าของสถิติหนังเรท อาร์ ทำเงินสูงสุดตลอดกาลอย่าง Deadpool and Wolverine ยังคงรั้งตำแหน่งหนังทำเงินมากสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อไปนะครับ โดยในสัปดาห์ที่ สาม ของการเข้าฉายผลงานล่าสุดจากค่ายหนังซูเปอร์ฮีโร่ชื่อดัง Marvel นี้ที่นำแสดงโดย Ryan Reynolds และ Hugh Jackman เก็บเงินเข้ากระเป๋าไปได้อีก ห้าสิบสี่จุดสอง ล้านดอลลาร์จากการฉายในทวีปอเมริกาเหนือเท่านั้นนะครับขณะที่รายได้จากการฉายทั่วโลกนั้นทะลุระดับ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้ว ขณะที่เรื่อง It Ends With Us หรือร่องรอยรักร่องรอยแห่งรักเราภาพยนตร์ดัดแปลงจากนวนิยายโรแมนติกขายดีและเป็นผลงานของ Blake Lively ซึ่งเป็นภรรยาของ Ryan Reynolds โปรดิวเซอร์และนักแสดงนำของ Deadpool and Wolverine ก็ตามกันมาติดๆครับที่อันดับสองด้วยรายได้ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ซึ่งถือว่าเกินต้นทุนการสร้างที่อยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้วครับ ส่วน Twisters หนังภัยพิบัติพายุหมุนจากค่าย Universal Pictures นั้นอ่อนกำลังลงมาที่อันดับสามด้วยรายได้เพิ่มเติมอีก สิบห้า ล้านดอลลาร์ โดยในอันดับที่สี่นั้นผลงานเข้าฉายใหม่อีกเรื่องซึ่งก็คือเรื่อง Borderlands นะครับเป็นภาพยนตร์ดัดแปลงจากวิดีโอเกมที่นำแสดงโดย Cate Blanchett เจ้าของรางวัลออสการ์ในบทนักล่าค่าหัวซึ่งเรื่องนี้ถ่ายทำมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยงบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์เปิดตัวได้อย่างเรียกว่าน่าผิดหวังรุนแรงครับด้วยรายได้ในสัปดาห์แรกเพียง แปดจุดแปด ล้านดอลลาร์และสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าถือเป็นภาพยนตร์ที่แป๊กนะครับก็คือ เปิดตัวไม่ไม่ไม่แรงนะครับ
ครับ
ที่มีราคาแพงเรื่องหนึ่งพร้อมคะแนนรีวิวจาก Rotten Tomatoes ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับขณะที่ Despicable Me โฟร์ ที่นำเสนอเหล่ามินเนี่ยนตัวเหลืองนั้นยังคงดึงผู้ชมเข้าโรงหนังได้อย่างต่อเนื่องและเก็บรายได้เพิ่มอีก แปด ล้านดอลลาร์ในอันดับที่ห้าครับ
ครับมาส่งท้ายวันนี้เรื่องของมหกรรมกีฬาโลกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่
ครับ
ที่กรุงปารีสที่ปิดฉากไปเรียบร้อยแล้วนะครับและสหรัฐซึ่งจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาระดับโลกในครั้งหน้าก็ผงาดขึ้นมาในฐานะเจ้าเหรียญรวมนะครับแม้ว่าจะสามารถเก็บเหรียญทองไปเท่ากับจีนได้ก็ตามครับ ทีมบาสเกตบอลสหรัฐ ซึ่งเป็นของทีมหญิงนะครับคือทีมสุดท้ายที่คว้าเหรียญทองให้กับประเทศได้ในวันอาทิตย์หลังสามารถเอาชนะทีมฝรั่งเศสได้อย่างหวุดหวิด หกสิบเจ็ดต่อหกสิบหก คะแนนครับและทำสถิติเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกแปดสมัยติดต่อกันซึ่งมากกว่าทีมชายที่เป็นเจ้าของสถิติเจ้าเหรียญทองเจ็ดสมัยครับ สนามการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสก็ยังเป็นที่แรกที่ทีมบาสเกตบอลสหรัฐทั้งชายและหญิงเข้าชิงเหรียญทองพร้อมกันและเผชิญหน้ากับทีมเจ้าภาพทั้งคู่ก่อนต่างจะคว้าชัยชนะมาได้ด้วย เมื่อการแข่งขันทุกรายการจบลงครบถ้วนสหรัฐนับเหรียญรางวัลรวมได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก เหรียญนะครับ โดยลดลง หนึ่ง เหรียญหลังคณะกรรมการโอลิมปิกสากลประกาศว่าจะดึงเหรียญทองแดงของจอร์แดนชาลส์นักยิมนาสติกหญิงของสหรัฐที่ได้เหรียญจากการแข่งขันยิมนาสติกประเภท floor exercise บุคคลไปก่อนหน้า เพื่อมอบให้กับอานาบาโบซูจากโรมาเนียหลังมีการอุทธรณ์ผลการตัดสินนะครับขณะเดียวกันจีนก็ได้เหรียญรวมมากที่สุดเป็นอันดับสองที่ เก้าสิบเอ็ด เหรียญครับ แต่ว่าได้เหรียญทองทั้งหมดเท่ากับสหรัฐที่ สี่สิบ เหรียญ ญี่ปุ่นตามมาอันดับสามด้วยจำนวนเหรียญทั้งหมด สี่สิบห้า เหรียญครับ และเมื่อมองดูผลการแข่งโอลิมปิกในช่วงที่ผ่านมานะครับครั้งสุดท้ายที่สหรัฐไม่ได้อันดับหนึ่งในการจัดอันดับเหรียญซึ่งวัดกันที่เหรียญทองก็คือการแข่งขันที่กรุงปักกิ่งเมื่อปี สองพันแปด นะครับที่จีนคว้าเหรียญทองไปได้ สี่สิบแปด เหรียญมากเป็นอันดับหนึ่งขณะที่สหรัฐตอนนั้นสะสมเหรียญทองได้ สามสิบหก เหรียญนะครับ ในส่วนของพิธีปิดการแข่งขันที่ดำเนินมา สอง สัปดาห์ครึ่งนั้นพิธีการหลักจัดขึ้นที่สนามกีฬาแห่งชาติที่กรุงปารีสนะครับโดยมีหนึ่งไฮไลท์สำคัญในช่วงการรับไม้ต่อเป็นเจ้าภาพให้กับนครลอสแองเจลิสเป็นการปรากฏตัวของทอมครูซที่กระโดดลงมาจากหลังคาสนามกีฬาเพื่อรับธงโอลิมปิกจากซิโมนไบลส์นักยิมนาสติกชาวอเมริกันที่รับเหรียญมากที่สุดในโลกก่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์และขับขึ้นเครื่องบินลำเลียงทหารเพื่อนำส่งธงไปยังลอสแองเจลิสจากนั้นอีเซลนักร้องสาวชาวฝรั่งเศสก็ขึ้นเวทีกลางสนามกีฬาเพื่อขับขานเพลง My Way ของแฟรงค์ซิเนตรานักร้องระดับตำนานของชาวอเมริกันนะครับที่จบลงด้วยการจุดพลุ จนท้องฟ้ากรุงปารีสสว่างไสวไปทั่วนะครับใน สี่ ปีข้างหน้านะครับหลายคนกำลังรอดูว่านครนางฟ้าลอสแองเจลิสจะสามารถนำเสนอการเป็นเจ้าภาพที่ยิ่งใหญ่อลังการเหนือกรุงปารีสได้มากเพียงใดมีบางคนบอกนะครับว่านี่อาจเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้หรือ Mission Impossible เลยทีเดียวนะครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันครับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
และผมเยี่ยมยุทธสุทธิฉายา
ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณเยี่ยมยุทธค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
โอ้การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสก็จบลงอย่างยิ่งใหญ่
ครับ
แล้วเหตุไฉนจึงคาดว่าจะ mission จะเป็นไปไม่ได้ที่ลอสแองเจลิสค่ะ คุณนพรัตน์คุณเยี่ยมยุทธค่ะ
แหมก็ถ้าดูกันตาม เนื้อความนะฮะตั้งแต่พิธีเปิดแล้วว่าเขามีความลึกซึ้งของการนำเสนอนัยยะต่างๆทั้งด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ตอนจบเนี่ยก็ยังมีการนำแสดงถึงไม่ได้เน้นเทคโนโลยีเหมือนกับบางประเทศนะครับแต่ว่าการแสดงแล้วก็
ค่ะ
การนำเสนอต่างๆเนี่ยกระชับได้ความทำให้หลายคนประทับใจโดยเฉพาะอย่างแม้กระทั่งเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องที่คนโต้เถียงกันอย่างเช่นบ้านพักของนักกีฬาที่ใช้ใช้คอนเซปต์ของการใช้ใหม่ได้ อนุรักษ์โลกนี่ถึงแม้หลายคนจะไม่ชอบแต่ก็ถือว่าเป็นความประทับใจที่ทำให้หลายคนมองว่าการเป็นเจ้าภาพต่อจาก ความคิดมากมายขนาดนี้มันเป็นเรื่องที่ยากไหม
คิดว่าน่าจะมีเรื่องราวที่เป็นความท้าทายของทาง
ค่ะ
อืม
สหรัฐเช่นกันครับ เพราะว่าพิธีเปิดโอลิมปิกที่กรุงปารีสเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบโอ้โหไม่รู้อาจจะร้อยปีเลยมั้งครับที่มีการจัดพิธีเปิด
อืม อืม
นอก stadium นอกสนาม
อืม
ค่ะ
กีฬานะครับแล้วก็เต็มไปด้วยสัญญาอย่างที่คุณนพรัตน์บอกนะครับซึ่ง
อืม อืม
เรียกว่าสร้างมาตรฐานสร้างมาตรฐานไว้สำหรับคนที่ทำปีหน้าเนี่ยอาจจะต้องมีอะไรที่ต้องคิดเยอะเหมือนกันแต่ผมก็มั่นใจว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีเนื้อหามีความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมที่อาจจะอยากเอามานำเสนอหรือว่าร้อยเรียงได้เช่นกันอยู่ที่ว่าพิธีการหรือว่าการจัดการจะเป็นอย่างไรนั้นเป็นอะไรที่อยู่น่าจับตามองกันต่อไปในสี่ปีข้างหน้าครับ
อืม อืม อืม
ค่ะ มันเป็นไปได้แล้วและเห็นแล้วก็น่าจะไม่ยากมากไหมคะ ก็ดีกว่าคาดหวังโดยที่ยังไม่เคยมีใครทำได้นี่เห็นแล้วก็เป็นมาตรฐานพื้นฐานเลยแล้วก็บวกต่อได้โดยที่ทำมากกว่านี้เราก็มีตัว
อืม
ตัวเป็นต้นแบบไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่น่ายากไม่น่าจะเกินความสามารถของสหรัฐอเมริกาที่แม้ไม่ได้เป็นเจ้าภาพก็กวาดเหรียญรวมชนะเลิศไปแล้วนอกบ้านตัวเองยิ่งในบ้านนี่คู่แข่งอาจจะหายไปหมดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจคือ
ใช่ อืม อ๋อ
อาจจะทิ้งห่างยิ่งกว่านี้นะคะไม่ต้องเหรียญทองเท่ากัน
มันคงต้องดูฮะ
แต่ก็ถือว่า จีนก็ประสบความสำเร็จในเชิงกีฬาด้วยเหมือนกันนะคะที่ที่มีมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับสหรัฐนะคะ
ใช่ ฮะก็เป็นหลายอย่างที่ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในการแข่งขันโอลิมปิกที่เพิ่งจบไปเดี๋ยวรอดูพาราลิมปิกนะฮะอย่าลืมกันว่ายังมีการแข่งขันชุดต่อไปที่น่าติดตามดูว่าสถานการณ์การแข่งขันต่างจะเป็นอย่างไรด้วยนะครับ
ค่ะเอาล่ะทิ้งไม่ได้พาราลิมปิกก็ต้องรายงานกันให้ผู้คนได้ติดตามด้วยวันนี้ขอบคุณเรื่องราวดีๆจาก วี โอ เอ นำโดยคุณนพรัตน์คุณเยี่ยมยุทธและทีมงานนะคะพรุ่งนี้พบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ